มาเที่ยวตลาดตอนเย็นที่จังหวัดอุทัยกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของการมาเที่ยวจังหวัดอุทัยแล้วนะคะ มา 2 วัน 1 คืนนี่ก็คือได้เที่ยวหลายที่มาก เวลามาจังหวัดอุทัยของฝากที่พลาดไม่ได้เลยก็คือน้ำพริกแมงดาปลาย่างของร้านป้าใจน้ำพริกร้านป้าใจรสชาติเขาจะเผ็ดจัดจ้านหอมพริก
น้ำ
แล้วก็มีความหอมแมงดานะคะ ตัวแมงดาเนี่ยก็ใส่มาให้เยอะเลย เป็นรสชาติที่ถูกปากถูกใจแม่แม่ป้าป้าเป็นที่สุดมาทีไรก็คือต้องซื้อไปฝากทุกครั้ง และก็จะมาแวะเดินตลาดที่ลานสแกกังนะคะ ไม่คิดว่าเขาจะมีตอนเย็นนะเนี่ยปกติเคยมาแต่ตอนเช้า สินค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวบ้านนำมาวางขายนะคะ ราคาไม่แพงแล้วก็น่าซื้อทั้งนั้นเลยฤดูนี้น่าจะเป็นฤดูเห็ดเผาะที่จังหวัดอุทัยเนี่ยมีเห็ดเผาะขายเยอะมาก
เลย
มีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำแม่ค้าเขาบอกข้อมูลมาด้วยนะคะ ว่าเห็ดเผาะสีดำเนี่ยเรียกว่าเห็ดเผาะหนัง ส่วนเห็ดเผาะสีขาวเนี่ยเรียกว่าเห็ดเผาะฝ้าย เห็ดเผาะสีดำเคยกินนะคะ แต่เห็ดเผาะสีขาวเนี่ยยังไม่เคยสาเหตุที่ไม่ได้ซื้อเห็ดเผาะมาก็เพราะว่ามีพี่ FC จากจังหวัดสกลนครส่งเห็ดเผาะมาให้ 2 กิโลกรัมยังกินไม่หมด มียำปูนาขายด้วยนะคะ ราคาถุงละ 50 เองกำลังอยากกินอยู่พอดี ตลาดที่ลานสแกกังเนี่ยถ้ามาช่วงเช้าๆจะเจอปลาแม่น้ำเยอะมาก แต่ว่าเราไม่สามารถมาตอนเช้าได้เพราะว่าไปพักอยู่ที่หุบป่าตาดก็เลยเปลี่ยนมาเดินตลาดตอนเย็นแทน ของขายก็เยอะใช้ได้อยู่นะคะ พี่เอ็มซื้อเนื้อย่างหมูย่างไว้กินคู่กับข้าวเหนียวบนรถ ตอนนี้เป็นเวลา5โมงเย็นแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับอ่างทองเลยไม่ได้แวะกินข้าวที่ไหน จับ GPS จากตลาดอุทัยไปที่บ้านเราเนี่ยใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่ง จะเดินมาขึ้นรถเจอร้านลูกชิ้นปิ้งเตาถ่านของป้าดูน่ากินซื้อชิมสัก4ไม้ลูกชิ้นเนื้อ2ไม้ลูกชิ้นหมู2ไม้เดี๋ยวยืนชิมที่หน้าร้านเลยน้ำจิ้มป้าคือเด็ดมากเผ็ดแซ่บอร่อยสำหรับวันนี้ต้องเดินทางกลับอ่างทองแล้วนะคะ ถ้ามีโอกาสจะกลับมาเที่ยวใหม่แน่นอนจังหวัดอุทัยธานี